กัดอ่ะเพราะว่าเขากลัวผมจะได้รถทุกคันเขาก็เลยมีจำกัดให้คนหลายๆแก๊งเขามีสู้บ้างนะครับ เพราะว่าพวกไอ้สมอะไรมันฟาร์มเวอร์มันฟาร์มเวอร์ไปมันฟาร์มเหมือนเสกไอ้เหี้ยมันฟาร์มเหมือนเสกเลยไอ้สมมันฟาร์มผมไม่รู้มันใช้วิธีไหนในการหาเงินเหมือนกันนะ คือที่เขาจำกัดจำนวนอ่ะเพราะว่า ให้ ให้เอ้ยเหี้ยกูจะหลับกับรถเหี้ยนี้เหมือนกันนะไอ้สัตว์แม่งเสียงไอ้เหี้ย คือเขากลัวผมจะประมูลเยอะประมูลจนได้ทุกคันรถประมูลมาอย่างเงี้ย ลุงแม็กล่อไปหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยไม่ให้คนอื่นเลยมันมันก็
เฮ้ยจุกขับรถดีจังอะชวนหลับเลยวะเนี่ย
ไอ้นี่อ่ะ
โอ
เออกูจะหลับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยขับรถเหี้ยอะไรของมึงไวะไอ้สัตว์
้
แล้วผมต้องขับยังไงให้ไม่หลับอ่ะ
โอ้ย ง่วงนอนเลยกูอ่ะไอ้เหี้ยจะหลับอยู่แล้ว กูต้องตัดคลิปต่อเนี่ย คลิปแม่งก็ render เสียๆหายหายเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ GoPro หัวควย วันนี้โทรไปถามคนอื่นว่าเป็นไรอัพวิดีโอลงแล้วมัน เสียงมันขาดอ่ะ มันน่าจะใช้โปรแกรมไอ้นี่แล้วเนี่ยไอเรียกว่าอะไรวะ Sony Vegas ใช้ไม่ค่อยได้แล้วมั้ง
ขอร้อง
อะไรใครร้องอะไรวะ นี่ใครร้องวะ เฮียคิดว่าดูหนังโป๊อยู่ไอ้สัส
ครับ
เสียหัว
เขาบอกว่าโรงพยาบาลมึงเอออะไรวะ
ไหนไม่เห็นได้ยินเลย ออกแค่ขับ ยาว
อัดคลิปไปไหนอ๋ออัดคลิปไปบ้านน้องไงไปน้องไปเซอร์ไพรส์แม่ไง ใครมันส่งเหี้ยอะไรวะนะ แม่จ๋าจ๋าขอตังค์ซื้อเหล็กหน่อย
ชัดไหม
อ่ะชัดอยู่
เลขหนึ่งหก
ชัดเลย
เลิฟขอบคุณนะ
เข็มเล็กหน่อยครับ
อ๋อใครเนี่ยเหรอ
จะดีอยู่แล้วเชียว
เฮ้ยแชทใครวะ ไอ้ Xerx เหรอ
เรียบร้อยครับ เลขเก้าเก้าครับสองร้อยครับ
เออโอ้โหลุงนี่อะไรเกี่ยวกับตู้นี่ลุงโยนให้ผมหมดเลยนะหมดแล้วภาพพจน์ โอ้มาอิเมจ
ไม่ใช่ของมึงเหรอ
ไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่เกี่ยวกับผมเลย
เฮ้ยโรงพยาบาลใหม่วะเฮียโคตรเท่เลย
ไม่มีครับ
เฮ้ยโคตรเท่เลย
เดี๋ยวเราคุกใหญ่กันป่ะครับ โหรถใครแต่งวะน่ะ
โจครับ ไหน
สีขาว
ของเราไม่ใช่เหรอ
อย่างสวยอะ
ไม่ใช่
ไม่ของแก๊งเราไม่ใช่เหรอกลัวไปให้ใครวะ
ขายใหม่แล้วขายใหม่แล้วนี่มันใหม่แล้วอันนี้มันโรลส์รอยใหม่แล้ว
โคตรเท่อะ
สวยจัดอะ
อันนี้ อะไรนะเรียกอะไรนะ
ของ
โรลส์
ที่มันแพงๆอ่ะ
ใครอ่ะ
รอย
ของใครอ่ะ
โรลส์รอย
เออรถมีปีกอะนกนก
เอ็นจี เค เอ็น จี เอช ห้าสี่แปด
ไม่ของใครอ่ะ
ไม่ใช่ของไอ้สมแล้วอ่ะเอาง่ายๆ
เฮ้ยทำไมมันสวยขึ้นกว่าเดิมวะมันมีไฟโคตรเยอะเลยดูดิ
ก็บอกว่ารถคันใหม่อันนี้รถคันใหม่
ไปดิขับดิไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กขับรถสิไอ้เวน หมดแล้วครับผมเสื้อจันทร์อังคารนะครับหมดเรียบร้อยแล้ว
ไปไหนครับ ไปไหนครับ
ตามหาพวกมันเลย
ตามหาหัวใจ ไปหาหัวจา พี่ใครครับเนี่ย
Sound resumed.
หมดแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะไม่มีอีกแล้วนะ
ไอ้ยี่ก็เห็นเขาคุยโทรศัพท์ตำรวจเขาคุยโทรศัพท์กันอุ้มกันเจ็ดแก๊งเลยเหรอ เจ็ดคนหรือเจ็ดแก๊ง
ไม่มีแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะไม่มีอีกแล้วนะครับเสื้อจันทร์อังคารหมดแล้วนะ รอแจกจ้าจัดไป
ตอนเราเป็นตำรวจมันไม่อุ้มกันวะเม้
มึงมึงบอกว่าหน้าคุกไง
ครับพี่
เดือนเดือนละเดือนละเซตนะครับผมเดือนละเซตนะเดือนละเซต แล้วก็ เงินตรงนี้นะครับรายได้ นะครับรายได้ทุกอย่างนะครับไม่รวมต้นทุนนะจะอยู่ที่ แม่กับพ่อหน่วยนะครับ แล้วก็ที่ผมไปคุยมานะครับพ่อกับแม่หน่วยนะครับจะไปช่วย อ่าเขาเรียกไปช่วยอะไรสักที่หนึ่งอ่ะ เออเซิร์กที่เราคุยไว้พ่อพ่อกับแม่จะไปช่วยอะไรนะที่จะไปทำบุญอะไรนะพี่จำไม่ได้วะ
อ๋อโรงเรียนครับเขารับปากไว้ว่าเขาจะไปทำ
อ่า อ่า ใช่
เอ่อทำให้เสื้อผ้าเด็กนักเรียน
อ่า อ่าก็คือเงินเงินเงินของทุกคนนะครับที่ซื้อเสื้อไปนะครับ
ทำในนามน้อง
ก็ พ่อกับแม่หน่วยจะไปทำบุญ
ที่จังหวัดอะไรนะ
ที่โรงเรียนลพบุรีนะครับ
ลพบุรี น่าจะใช่นะลุงผมจำไม่ได้ฮะ เขาสัญญากับผอโรงเรียนไว้
หน้าคุกใหญ่ครับ หน้าคุกใหญ่
ซีรีส์สองมาเดือนเดือนเดือนนี้แหละน่าจะเดือนนี้แหละนะครับเดี๋ยวเป็นแขนยาวเดี๋ยวผมยังไม่ได้คุยเลยเดี๋ยวผมไปคุยก่อน
Sound muted.
เดี๋ยวรอดูคลิปครับรอดูคลิปนะครับววันนี้ผมเอาเงินไปให้แม่น้องด้วยนะครับรอดูเซอร์ไพรส์
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
มันไหวด้วยเหรอวะ
ไหวดูดิกินอีกอะ
มันไหวเหรอวะ
ไม่ไหว
อ๋อ
พวกกระจอกกูไม่ให้เข้า
ไหวก็เฮียแล้วหมอช่วยไว้
ดีเลยโอเค
นอกจากเรื่องราวกันกันกัน
ไม่พรุ่งนี้ก็ล้มหมดเหมือนกันเห็นเปล่า
อย่ากินของอย่ากินของอย่ากินของ
ห้าร้อย
ไอ้ตาแยกสูตรตาแยกสูตรไปคนหน่อยตา
อะไรพี่มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้น
มาชุบหนูก่อน
แยกสูตรหน่อยแยกสูตรขาวสูตรแยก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 
ก็มันไม่ขึ้น
หมอหัวม้าครับหมอ
ผมไม่ได้ซื้อเสื้อแต่ขอโอนไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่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 ดีกว่านะครับ
พี่เป็นมานะพี่
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวรอรอรอเก็บไว้ก่อนรอครั้งหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับที่ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะผมผมเคยบอกพ่อแม่น้องไว้นะจริงๆอ่ะไอรายได้ตรงเนี้ยผมอยากจะ ให้พ่อแม่น้องอ่ะ ไปเที่ยวบ้างไปเที่ยวบ้าง น้องก็คงดีใจได้เห็นพ่อแม่ไปเที่ยวแล้วมีความสุข จริงๆอ่ะอยากจะพูดอย่างนี้นะ แต่แม่น้องไอ้นี่ก็ พ่อกับแม่จะไปทำบุญ จริงๆก็อยากจะไอ้นี่ผมก็อยากจะเอาเงินของผมมาให้พ่อแม่น้องไปเที่ยวด้วยให้ไปเที่ยวเลยอ่ะ
Sound resumed.
เฮ้ยหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วพี่
อ่าอ่าอ่าเออมันจะมีอีกคนนึงอ่ะที่มันเป็นเบอร์โทรอ่ะเองเช็คด้วยเองเช็คหน่อยที่มันที่มันไอ้เบอร์โทรมาเดี๋ยวมันส่งไม่ได้
ได้ครับ
Sound muted.
อืมผมอาจจะพาไปเที่ยว ผมอาจจะพาไปเที่ยว ถ้าผมช่วยทำบุญไม่ได้ครับไม่ได้ช่วยได้ช่วยได้แต่ว่าผมจะไม่ขอรับรับรับเงินนะผมจะไม่เอาผมจะไม่รับเงินนะครับเพราะว่า เอาเป็นเสื้อถ้าคุณซื้อเสื้อไปคุณก็ได้ร่วมทำบุญนะครับถ้าไม่ได้คุณก็เก็บไว้รอครั้งหน้านะครับเดี๋ยวมันดราม่านะครับ เดี๋ยวผมมาผมมาชวนพ่อกับแม่น้องไปเที่ยวเขาค้อ แต่รอพ่อกับแม่น้องว่างก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำบุญน่ะเดี๋ยวผมไปทำบุญกับพ่อแม่น้องเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูกันนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ น่าจะไปทำที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวไปเดินสัมภาษณ์เด็กนักเรียนรู้จักรีเบิร์ดไหมน้อง <laughs> ส่วนส่วนตัวส่วนตัวผมอ่ะผมก็ทำอยู่เหมือนกันการทำบุญการให้เป็นสิ่งที่ดีครับผมอ่าเรียกแต้วดีกว่าแต้วอ่ะเขาทำเกี่ยวกับเด็ก คือแต้วอาจจะเป็นคนจิตอ่อนเรื่องที่ว่าเด็กไม่มีเสื้อผ้าหรือว่าอะไรอะเด็กไม่มีนมแต้วเขาก็จะโอนเงินให้ให้แม่และให้แม่ไปซื้อนมแล้วเขาก็จะถ่ายรูปมาให้แต้วดู อันเนี้ยคือคือแต้วก็ทำอยู่ตลอดเวลาครับผมผมเชื่อนะว่าการการให้อ่ะ มันจะมีผลตอบแทนมาแบบไอ้นี่มากเลยแต่เราก็อย่าไปหวังว่าเราจะได้สิ่งตอบแทนอะไรมามันจะมาของมันเองเว้ยเราทำบุญไปเลย คิดดีทำดีนะครับ คิดดีทำดี
หมอเลขอะไรครับคุณอิ่มเอม
โทษโทษโทษ
เลขอะไรนะ
นับดิไอ้จุกมีกี่คน
เฮ้ย
ครับพี่
กูอะ
นับดิว่ามันมีกี่คน
ในความคิดกูนะนะตอนเนี้ย ฟัง กูไม่ค่อยอยากไปร่วมมือกับใครอะ มึงคิดอย่างกูไหม
ถูก ถูก
เราร่วมมือกับใครอ่ะลุงเป็นคนพูดเองไม่เหรอลุงจะร่วมมืออะ
เฮ้ยกูไม่ร่วม กูไม่ร่วม
เราเป็นแซงคูดไหมลุง เรามาเพื่อหยุดสงคราม ไปแม่งหมดเลย
พี่ดูดิพี่ดูพี่พี่ดูพี่ดูพี่ดิ
โคตรเท่เลยนะลุง
หนึ่ง สอง
บอกบอกไอ้สูตรแดงกับไอ้สูตรน้ำเงินรวมที่เรเบลดิไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเรเบล
เย็นรู้
สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมมีบัตรเงิน
แม็กคูด
ไปเรเบล
ผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
บัตรสามสิบ
แล้วคุณตลกอะไรครับ
ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ส้นตีนจุกเขาซีเรียสอยู่มึงเนี่ยนะสรรหาเนี่ย
ไอ้ดีดีพี่ไม่พี่ไม่
ขับรถ ไอ้คนขับรถ
พี่พี่ไม่ตลกแล้วนะ
ขวา
เออพี่ซีเรียสแล้วนะว่าแต่ใครจะเป็นเศรษฐีอะ
อืม ผมกินกับนมเลยอ่ะจริง
ฮะ สามตี้
แต่ศึกนี้มันเริ่มมาจากกูเหรอ เฮ้ยแต่ศึกนี้มันเริ่มมาจากเราเหรอวะเริ่มมาจากกูเหรอ
โห ลุง ลุงยังกล้ากล้าถามหลานๆอยู่อีกนะยังกล้าไอ้ดวดพูดไปดิวันนั้นอะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราไปใส่ชุดแก๊งเขาอะ
เอามันเดา
นะครับอยากให้ทุกคนทำบุญเยอะๆนะครับ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยส่วนหนึ่งนะครับการทำบุญหรือว่าอะไรต้องดูดีๆนะ อย่างแต้วหรือว่าอะไรดูก่อนนะครับว่าจริงไหมหรือไม่จริงนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพในในเรื่องนี้มันเยอะมากคุณต้องเช็คดีก่อนนะครับ คือแต้วอ่ะจะให้ เขาคือคนมีลูกอ่ะจะจะให้ จะจะให้แต่เด็ก นะครับ เด็กคืออนาคตของชาติครับ ทำบุญนั้นหรือว่าอะไรเราต้องดูดีๆด้วยนะครับเราไม่ใช่เป็นระวังระวังเราเป็นเหยื่อนะบอกให้
วันนี้ เราจะประกาศให้โลกรู้ <laughs> ว่า
ไอ้ตีมาไล่แทงมึงจริงๆใช่ไหม
กระตัง ใช่เหลือซ้อนเลยอะ โกหกไหมอะมันจะเรื่องโกหกอยู่แล้ว วันนี้แก๊งอะไรวะเนี่ยชุดเหมือนแผ่นดินแตกเลยวะโอ้โหนี่แก๊งอะไรอะ
สิบทิศสิบทิศ
ใช่
ฮะ
สวัสดีครับแก๊งสิบทิศครับ
ทำไมเหมือนแผ่นดินแตกเลยอะขอดูลายชัดๆหน่อยอ๋อเป็นลายกระหนก
แก๊งใหม่เหรอ
ใช่ครับ
กำลังภายในเขาบอกว่าเนี่ย
มาจากไหนอ่ะ
มันเป็นลายกระหนกกับบวกกับอ่า
อะไรนะครับ
อ๋อตรงนี้นะ
มาจากไหนอ่ะ
แล้วแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดิน
เออมาก็นี่แหละครับ
สิบ หันหลังหันหลัง สิบทิศอีทแฟมิลี่
ก็เนี่ยอะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะ
สิบทิศเหรอครับ
มาจากไหนอ่ะ
มามาจากกาลาดครับ
ไม่ ไม่ก็
กุฏิ
ก็
เออไอ้นี่มันตอบ
ฮะ
คล้ายๆตี
ตอบอย่างเป็น
เออเออเออตอบเป็น
อยู่ไหน คล้ายๆกตีอยู่ไหนอ่ะอยู่บ้านตีอยู่บ้าน
ตอบอย่าง ตอบอย่างเหลือทิศเดียวไอ้นี่มันวัดเนี่ย
กำบัดแน่นกำบัดแน่น แต่ชั่วโมงนั้นกำบัดแน่น
แต่มันก็ถูกของมันไม่แต่มันก็ถูกของมันนะความ
ไม่
ตี
จริงอะ
ก่อนเรามาเนี่ยไม่เราเราเป็นแก๊งใหม่อะเรามาจากไหนไม่เคยเห็น
อยู่ไหนอ่ะอยู่บ้าน เออมา
อ๋อ
เลย
จากประเทศไหน
เป็น
เออ
มาจากประเทศเล็กๆครับแบบว่ามันปิดไปแล้วอะครับประเทศนั้นก็เลยรวมตัวกันประเทศนี้ใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อกี่คนน่ะ
ตอนนี้มีอยู่ห้าคนครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่
ห้าร้อยนะครับหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็สะกิดมาได้ทุกเมื่อ
อ๋อห้าคน
โอเคครับ
ถ้าจะล้มราชานะ
ผมผมว่ายังครับ
ไม่
ยังยังไม่ไหวหรอก
งูเห่าหางกระดิ่งอะอะไรวะนะ
อ๋อไม่คนละสองสองทิศมีห้าคน
ตอนเล่นสิบทิศนึกว่าสิบกว่าคนนะเว้ย
ไม่เขายังรวมตัวไม่ครบไงเขากำลังหาคนอยู่แล้วไอ้นู่นแก๊งไหนอะทำไมแก๊งมันเยอะจังวะเหี้ย
ครับตีครับ
เฮ้ย
ครับ
แก๊งไหนอะ
แก๊งนี้ก็ตีไก่บ๊อบไม่ใช่หรอ
ไม่
แก๊งนี้ตีไก่ในบ๊อบเหรอ
ไม่
ไม่ตีแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมานานยังอะ
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
มานานแล้วครับ
ยังไงจังหวะนี้บีบล็อกบีบล็อก
มากันกี่คนอะ
เอ่อประมาณห้าคนหกคนครับ
อ่า
แต่งตัวราชาเลยแต่งเกงในลาขึ้น
อุ้ยไอ้สิบทิศมันเอากันเฉยอะดูดิ
เออเขาตีกันอยู่เขาตีกันอยู่สิบทิศกับครับตีจะตีกันอยู่
สุดงูหลามสุดงูหลาม
มาตีกันเรื่องอะไร
ครับผม
ได้สุดแผ่นดินแตกเนี่ยตรงนี้
แต่รอไอ้แก๊งนี้มาก่อน
ได้ครับ
ไอ้อะไร
อันกำลังมาจากโรงพยาบาลกันครับ
เขาบอกว่าสิบทิศนี่คือรวมแก๊งกับคนที่เพิ่งศึกมาสิบคนสิบทิศเออไม่มีใครหัวเราะกูเลย
สิบห้าบาทไปด้วยดีกว่า
ขนมาจากไหนเยอะแยะไม่ได้แก๊งเนี่ยฮะอยู่เป็นสำโนครัวประชากรเลย ได้ลงทะเบียนราษฎร์กับทางอำเภอไหมยังอ่ะแจ้งเกิดอ่ะฮะ
น่าจะมาครบแล้วเนาะ
ยังครับ
ยัง
ไม่เป็นไรงั้นฟังแค่นี้แล้วก็ไปบอกคนในทีมมันก็ได้
ครับ
ศึกนี้แม็กขออย่ายุ่ง ถ้ามันมายุ่งพวกคุณก็ใส่มัน แต่ถ้าแม็กตีอยู่แม็กขอ
โอเคครับ
ก็คือถ้าลุงตีอยู่ก็พวกผมก็จะไม่ยุ่งเลย
ใช่
ได้ครับ
ยินดียินดีเป็นอย่างยิ่งไอเราอาพูด
แล้ว
แต่ตอนนี้ พักไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวแม็กลุยเอง ถ้ามันอ่อนแรงและคุณค่อยเอาแล้วกัน
แก๊งแดงเหลืออยู่สามโต
แต่แม็กขอ
ได้ครับลุง
แก๊งแดงเหลือสามโต
เอ่อ
ไอ้แจ็คมึงโพสต์บอกเด้มึงโพสต์บอกพวกมันเด้ว่า
ง่ายๆคือถ้าเขาตีอยู่ก็คือไม่ต้องยุ่งเลยปล่อยเลย
ถูกต้อง
คือตอนเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ตีกับพวกคุณแล้วแหละ
ครับ
แต่ถ้าเขาถ้าเขาเข้ามายุ่งกับเราอะเรา
มึงมึงโพสต์มึงโพสต์มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่า ถ้ามึงไปตีคนอื่นมันก็โดนส้นตีนลุมเหมือนเดิมอ่ะบอกมันไปอย่างเงี้ยไอ้บ๊อบอ่ะ
ได้ครับได้ได้
เราปล่อย
สัตว์นรกอะไรเงี้ยด่าไป
ได้ได้
พิมพ์ไป
เพิ่งกลับไปดูเพิ่งกลับไปดู
ไอ้จุกมาขับรถ
ไอ้จุกขับรถ
ไอ้ขับรถไอ้เด็กขับรถมึงมัวแต่โม้อะไรกลับไปดูอะไรมึง
ประกันอาวุธใส่ตัวไว้หมดประกันอาวุธใส่ตัวไว้หมดเอาแม่งเอ๋อทุกคนในเซิร์ฟมันแทงไอ้เหี้ยตีอ่ะแสดงว่ามันพร้อมที่จะเปิดกับเราแล้ว
ใช่มันเกินไปอ่ะ
แก๊งเราคนน้อยกว่าไม่เน้นซึ่งหน้านะ รู้ใช่ไหม มีดมันก็เก็บได้ไม่หมดหรอกโดนขี้ทีเดียวก็ตายแล้ว
ลุงให้ผมพิมพ์ว่าอะไรนะครับหนึ่งหนึ่งกับเราเหรอครับ
ใช่ มึงก็พิมพ์ตามไปอ่ะ ถ้ามึงไปยุ่งกับพวกนั้นมึงก็โดนส้นตีนแล้วมึงอย่าร้องอย่างนั้นนะ แก๊งแดงเล่นดีมากนะพี่ไปดู stream มาสนุกจ้าต้องดูแลหลายมุมมองครับผม แก๊งแดงเล่นดีแก๊งแดงเล่นดีผมเล่นกับเขาไม่ค่อยมีดราม่านะแก๊งแดงอ่ะ ได้รางวัลไปก็สมกับรางวัลอยู่แล้วครับแก๊งแดงอ่ะเล่นด้วยสนุกนะ แก๊งแดงอ่ะ เล่นด้วยสนุกครับ เขาจะได้พักกันด้วยเขาตีกันมาหลายวันแล้ว ไอ้บ๊อบไม่จะตีมุสาซื้อคอมไปให้ใหม่ไอ้เวนส้นตีน เดี๋ยวจะไปกระทืบมันถึงบ้านแล้วไอ้บ๊อบอะ ซื้อคอมให้ใหม่นู่นนี่ให้ใหม่แล้ว หมดไปประมาณห้าหมื่นกว่าบาท ซื้อคอมให้บ๊อบใหม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ โอ ซี ครับเกี่ยวกับคำพูดที่พูดในนี่แล้วก็ เกี่ยวกับคำพูดตรงหน้างานนี่ไง บอกแก๊งไหนมัดรวมไม้หมดไม่เกี่ยว โอ ซี บ้างไงเล่นเกมเกี่ยว โอ ซี สิ เจ็ดหลักชิวๆก็เฮียนะครับ ช่วยๆกันช่วยๆกันมี X มี M มีลุงไก่ช่วยๆกันครับหุ้นเงินกันซื้อคอมให้บ๊อบใหม่ มันเป็นน้องที่น่ารัก คนหนึ่งครับ บ๊อบอะ เชื่อฟัง ว่านอนสอนง่ายแต่ในเกมเนี่ยน่าจะโดนส้นตีน
ขับให้ปะ
โห
ก็เคลียร์บินไป
ไอ้ลูก
เขามาหาเรา
ลูกพี่มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เออพี่ป๊อปเนี่ยครับ
กูไม่ต้องมัดรวมกับใครอ่ะ
บอกใครอ่ะ
บอกมึงอ่ะฮะบอกมึงอ่ะ
โอ้ยเจ็บจังเลยโดนยิงตายแล้ว
ที่นี่เลยมึงออกจากที่นี่เลย
โอเคไป
จำปากไว้แล้วกันนะไม่จำปากไว้นะไม่พูดอะไรเยอะหรอกจำไว้
กูไม่อยากเห็นที่มึงมาอ้อนวอนแบบว่ายอมราคา
ไม่มีแล้วนะ
ยอมราคา
ไม่มีแล้วอย่ามาเจอว่าเป็นตอแหลตรงนี้เลยนะถ้ามาทำงั้นอีกอ่ะ
ตายละตายละ
มึงได้ตายแล้วแน่นอนแหละ
ตายละ อย่ากระแทกเสียงดิผมกลัวนะ
เสียงเสียงเขาสุกเขา
รีบๆตายไอ้ยำจะได้ขึ้นคลองลาดเอ้ยไม่ใช่ขึ้นคลองแก๊ง
ไอ้ยำเต็มตัวคุมแก๊งเลยเว้ย
ไอ้ยำมึงอยู่กับพวกมันคิดดีๆอยากอยู่จันทร์อังคารว่ามึงแทงมันได้หมดเด้
แทงเลยพูดเหมือนมีมีด
กระทืบมันได้ย
ผมยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
ำหมัดมึงอะมีไว้ทำไมอะกระทืบพวกมันเด้
โอ้โห
หมัดมึงหมัดมึงอ่ะ
มีหนอน
เข้าใจว่า
แค่นี้ยังมีหนอนอยู่ในแก๊งเลย
มีไว้ปกป้องคนที่อยู่กับเราเข้าใจไหมหมัดอ่ะ
รอเรือดีซะด้วยหย่อย
ว่าแม่เดี๋ยวถึงเวลามึงได้ออกโรงแน่นอน เก็บตัวเงียบๆนะ
ออกโลเลยเหรอลง ติดคอ
ไม่อดควรนะถ้ามันยืดเวลายาวไปเรื่อยๆพอดูทรงแล้วจบยาก
ตรงนี้ก็มีแต่ขวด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  งงดิงงเลยดิบอกขวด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 
อะไรหัวเราะมันอยู่พวกเดียวอะแต่พวกปากไม่สิ้นคิด
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือขวดขวดขวด
แล้วขวดคืออะไร
ฮะชีวิตกูมีแต่ขวดไงตอนเนี้ย
อืมกูก็โดนเหมือนมึงอ่ะขวดขวดขวดไม่ได้เล่น
ทำไมผมไม่เก็ตวะ
ไปไปไปกระลาดไป
ฮะไม่เก็ตเหรอ
พี่เอ็ม
พี่ก็บอกเองอยู่
ขอลองขับหน่อยดิ
มีรถกันบ้างมารถก็หมดบ้าง
พี่ไปคัน
ไม่มีอ่ะรถไม่พอ
หยอกหยอกหยอก
จะรักกันอีกนานไหมเฮ้ยอยู่บนรถ
พี่เขาเดินอ่ะเอาไงอ่ะ
เราจอดรถไว้ดีกว่า
โอเคพี่ล็อกด้วย
โอ้หนูมีรถ
ต้องค่อยๆเล่นอ่ะมันเยอะมึงลงไปมึงก็ตาย มึงต้องรอมันขี่รถมาแล้วปืนยิงให้ตกรถละค่าทีละคนอ่ะ
อย่าเบี้ยวไอ้เหี้ยพวกมึงก็ทำเป็นเบี้ยวมีกันอยู่สี่โตไอ้เว้ย
วิ่ง
ขึ้นได้ปะเนี่ย
ไปลานสเก็ตดิไปลานสเก็ตไปลานสเก็ตไปลานสเก็ต
รอบไปแล้วสิบสามใช่ไหมครับ รอบนี้จะโดนอุ้มทีกี่รอบครับ
ตะกี้พวกมันพวกมันกี่คนนะนับปะ
สิบสี่สิบห้า
มึงมึงต้องรอพวกมันตามมาทีละคนน่ะแล้วมึงยิงตกรถใช่ป่ะแล้วมึงก็ทุบมันเลยอ่ะมึงมีปืนกันอ่ะมึงต้องมึงต้องแยกกันอ่ะมึงต้องแยกสองสองสองอ่ะ ไอมาดีมีปืนไอมาดีมีปืนยังยัง
ไม่มีครับลุง
งั้นมึงก็ไปกับไอเนี่ย ไอพิงค์นั่นแหละไอพิงค์มึงยิงให้ล่วงตกรถแล้วก็เก็บมันทีละตัวพยายามเดี๋ยวขับแยกแล้วก็
คาด
มึงต้องดูคนด้วยว่าถ้าสองสองอ่ะพวกมึงไหว ได้เฮียตีไปไหนวะเนี่ยอะไรนะ
มีนะปืนอ่ะ
มันยิงไม่โดนหรอก
ฝั่งนู้นมี
มี
หลายคน
ปืนบอกเดียว
สามสามหรือ
ปืนบอกกับฉลามสอง
สามสอง
ใช่อะเห็น เห็นอื่นก็มีนะ
ใช่
ฉลามไปก็เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยฉลาม
สองสามบอกได้มั้ย
ตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
คิดว่าสองอัพนะ
ที่น่ากลัวที่สุดคือไอ้พวกขี้อ่ะไอ้เหี้ยฉลามกูไม่กลัวเลย กูโดนขี้ตีแล้วไอ้เหี้ย เล่นแผนเดิมอ่ะไอ้เหี้ยกระจายกระจายแล้วเอาค่อยเอาอ่ะ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งไหวอยู่อ่ะ